บีม พิมพิชญา นักตบสาวทีมชาติไทย ตำแหน่งบีหลัง เธอมันของจริง ของแท้ ที่ดำรงตำแหน่งนางพญาตัวแบก แห่งทีมชาติไทย แม่นทุกลูก คมทุกดอก บอกคำเดียว น้องแบกทีมมาตั้งแต่สนามหนึ่ง สอง และ สาม มากกว่า สามสิบ เซตไปแล้ว การโลดแล่นบนเส้นทางหน่วยรุกพิฆาตสายนี้ น้องบีมมีความเฉียบขาด และไหวพริบที่เลิศล้ำในการรุก การโจมตีคู่แข่งที่หวังผลเสมอ บีมคือนักล่าแต้มตัวฉกาจแห่งเทือกเขาพนมรุ้ง เธอคนเดียวที่บินขึ้นฟาดบอลแล้วแผ่นดินรัฐเท็กซัสต้องสั่นสะเทือน บีมต้องวิ่งข้ามสนามไปขอโทษคู่แข่ง เพราะลูกตบของเธอเร็วจนหลบไม่ทัน โดนหน้าไปเต็มๆ วันนี้ เวลานี้ เธอคือเบอร์หนึ่งของไทยและของอาเซียนอย่างแท้จริง บีม พิมพิชญา เจ้าแม่ตีบอลตัดที่เฉียบคม แม่นยำ รุนแรง พุ่งเร็วและหมุนส่าย น่าจะมีคนเดียวของทีมไทยที่ตีบอลแบบนี้ได้ วันนี้แพ้ แต่ได้ใจและไม่เสียใจเลย ยินดีกับน้องๆทุกคนที่รวมพลังสู้ถึงพริกถึงขิง จนหยดสุดท้ายทำให้ทีมเก่งเบอร์ต้นๆของโลก อย่างอเมริกาต้องหืดจับ น้ำลายเหนียว เสียวไปทั้งรัฐเท็กซัส น้องๆทำได้ดีมาก ขอชื่นชมจากใจจริง ถึงจะไม่ได้ชัยชนะ แต่ได้ใจคนไทยไปเต็มๆ สู้ต่อไปสาวไทย